เทศกาลแห่งความรัก เอ่อ ตอนเนี้ย ต้องขอโทษด้วยนะ ตั้งแต่เทศกาลแห่งความรักชีวิต ในโลกใบใหม่แล้วก็ห้องนอนของแมวดำ อันเนี้ยเคยอัดไว้แล้ว แต่ว่าวิดีโอมันหายไป ถ้ายังไงอันนี้ ลองฟังกันเลยนะคะ ทิฟฟานี่ รู้ไหมช่วงนี้ยังเป็นช่วงเทศกาล Love Love Day ด้วยนะ คนมากันเยอะแทบทุกวันเลย อะไรคือเทศกาล Love Love Day หรอ มันเป็นเทศกาลความรักน่ะ วันที่ สิบสองถึงสิบแปด กุมภา จะเป็นวันหยุดพิเศษเพื่อให้คู่รักได้ไปฉลองกัน หรือจะมีกิจกรรมบันเทิงทั้งอาทิตย์เลยก็ได้ ฮ่าฮ่าฮ่า เออคือ เออ เข้าท่า เริ่มจากวันนี้เลยดีไหม พวกนายนี่นะ เพราะเป็นแบบนี้ไง Lek Noi เขาถึงไม่อยากไปอยู่กับพวกนาย ใจร้าย ดีจังที่เมืองฉันมีเทศกาลความรักวันเดียวเอง แถมไม่ใช่วันหยุดด้วยนะ ว่าแต่เขาให้หยุดไปทำอะไรกันล่ะ ทำกิจกรรมบันเทิงร่วมกันเจ็ดวันติด เออ ทำไมลาฟมันทะลึ่งอย่างงี้วะ ดูหื่นอะ ฮ่าฮ่า ดูหน้าเธอสิ ยายทะลึ่ง ฉันไม่ได้หมายความถึงเซ็กส์สักหน่อย กิจกรรมบันเทิงอาจจะหมายถึงร้องเล่นเต้นรำก็ได้ แหวะ ฉันรู้นะว่านายหมายถึงอะไรนะลาฟ เออ Lek Noi แล้วที่เมืองของเธอล่ะเขาฉลองกันยังไงหรอ ก็ทำทุกอย่างที่คนรักเขาอยากจะทำร่วมกันนั่นแหละ ส่วนมากก็ไปดินเนอร์ให้ดอกไม้ให้ของขวัญ ดูหนังดื่มไวน์อะไรประมาณนั้น โอ้ พวกเธอช่างร่ำรวยและฟุ่มเฟือยกันโดยแท้ ฟุ่มเฟือยยังไง กินข้าวให้ดอกไม้หรือดื่มอะไรหรูหราที่เธอว่ามันฟุ่มเฟือยมาก สำหรับคนทั่วไปแคปซูลก็พอแล้วกินง่ายย่อยง่ายราคาก็ไม่แพงด้วย เห็นด้วยเห็นด้วย ถึงแม้ผมจะสามารถหาเงินมาซื้อดอกไม้ได้อย่างสบายๆก็เถอะ แต่ก็ต้องยอมรับนะว่าดอกไม้เป็นอะไรที่แพงระเบิดระเบ้อชะมัด แถมยังกินไม่ได้ด้วย แต่มันสวยดีออก ใช่ๆ อาหารตามร้านอาหารก็ยิ่งคาเฟ่แมวโคตรแพงเลย น้ำสีสวยๆแก้วหนึ่งต้องห้าร้อยซิลเวอร์น่ะ น้ำสีสวยๆที่นายว่ามันเป็นน้ำผลไม้รวมใช่นะยะ นายก็รู้ผลไม้เดี๋ยวนี้มันหายากมากขนาดไหน ผลไม้ที่นี่เป็นสิ่งหายากหรอ โลกของเรามีสถานที่สำหรับเพาะปลูกผักผลไม้น้อย สิ่งเหล่านี้ต้องปลูกในเรือนกระจกเท่านั้น ทำให้ผลผลิตมีจำนวนจำกัด ของเหล่านี้จึงราคาสูงตามไปด้วย ก็ไม่เห็นต้องกินนี่ ยังไงพวกเราก็กินแต่แคปซูลกันได้อยู่แล้ว แคปซูล นาย พวกนายหมายถึงยาใช่ไหม ไม่ใช่ยาสิ มันคืออาหารเม็ดต่างหาก อาหารเม็ด ไม่นะ ได้ยินแบบนี้ฉันอยากกลับไปอยู่โลกของฉันเหลือเกิน มันไม่ได้ฟังดูเลวร้ายขนาดนั้นหรอก ว่าแต่ เมื่อกี้เธอพูดว่าโลกของเธอ เธอหมายความว่ายังไง เออ อ๋อ เออ ฉันอนุมานเอาน่ะว่าที่นี่ไม่ใช่โลกของฉัน ทำไมเธอคิดงั้นล่ะ แล้วโลกที่เธอมันมามันเป็นยังไงไม่เหมือนกับที่นี่งั้นหรอ มันก็มีส่วนเหมือนแล้วก็ส่วนต่าง ฉันเองยังไม่แน่ใจ แต่มนุษย์ที่โลกของฉัน พวกเราไม่สามารถสมานแผลได้ในภายในเวลาไม่กี่วิแน่ๆ ฟังดูจากที่แม่นี่พูด มันก็คือพวกเราเมื่อห้าร้อยปีก่อนไม่ใช่หรอ นั่นสินะ อันที่จริงฉันกำลังคิดว่าแม่นี่อาจถูกทำให้หลับไป หรือแช่แข็งโดยที่ยังไม่ถูกวิวัฒนาการหรือเปล่า ก็เป็นไปได้แม้จะยากมากก็ตาม ฉันจินตนาการไม่ออกเลยว่าจะเก็บร่างที่ยังไม่วิวัฒนาการมาหลายร้อยปีให้อยู่รอดได้ยังไง ในสภาพแวดล้อมที่ย่ำแย่และไม่และไม่เอื้ออำนวยต่อการดำรงชีวิตที่เปราะบางแบบนี้ ไม่ว่าอะไร ดอกเตอร์เจคก็ทำให้ Lek noi หลับไปทำไม เพราะอะไรก็เหอะ แต่มันก็เพิ่งทำให้เรามีทาสสุดแสนน่ารักเพียงหนึ่งเดียวในโลกเรียบร้อย บะ บะแบบนี้พ่อแม่พี่ชายฉันคงตายกันไปหมดแล้ว ไม่สิ หรือพวกเขาอาจจะยังอยู่ พวกเขาอาจจะเป็นมนุษย์วิวัฒนาการแบบพวกนายไปแล้วก็ได้ ก็อาจจะเป็นไปได้ แต่ฉันไม่อยากให้เธอหวังสูงไว้มาก เดี๋ยวจะผิดหวังซะเปล่าๆ ทะ ทำไมล่ะ เออ เกิดภูเขาไฟระเบิดเมื่อหลายร้อยปีก่อน ประชากร ประชากรเกินกว่าครึ่งของอาณาจักรเสียชีวิต หลังจากนั้นสภาพแวดล้อมที่พวกเราอยู่ก็ยากลำบากมาก ประชากรก็ล้มตายไปอีกจำนวนหนึ่ง โลกเพิ่งได้ โลกเพิ่งจะเริ่มดีขึ้นสักร้อยกว่าปีนี้เอง ไม่นะ พ่อ แม่ พี่ เฮ้ ไม่ต้องทำหน้าเศร้าขนาดนั้น ฮึก น่ะ น่ะ น้ำตาอีกแล้ว ว้าว น้ำตาจริงๆด้วย เมื่อก่อนพวกเราก็ผลิตน้ำได้แบบนี้เนี่ยเหรอ แล้วถ้าไหลออกมามาก ๆ จะหมดตัวทำให้ตายได้หรือเปล่า จริงด้วย ร้องแค่นี้ก็พอแล้วน่า อย่าร้องไห้อีกเลยนะสาวงาม ยิ้มหน่อยน่า ผมไม่อยากให้เธอตัวแห้งตายเหมือนหรอกนะ ฮือฮือ เฮ้อ บางทีพ่อแม่และพี่เธออาจจะยังรอดก็ได้ แกอย่าขายฝันเลยดีกว่า ลำพังพวกตระกูลใหญ่ ๆ ช่วงวิกฤตการณ์ยังไม่รอด สู้บอกยัยนี่ว่ามาอีกโลกนึงยังจะเข้าท่ากว่าอีก เออ อีกโลกนึงน่ะนะ เออดิ เธอก็รู้ไอ้ดอกเตอร์เจคสติกฟันเฟืองนั่น มันทำอะไรก็ได้ ไม่แน่นะ มันอาจจะค้นพบอะไรเข้าสักอย่าง แบบว่ามีโลกอีกโลกนึง ที่เขาเรียกโลกคู่ขนานอะไรเทือกนั้นน่ะ ฮ่าฮ่า ไม่อยากจะเชื่อเลยนี่คือคำพูดที่หลุดมาจากปากของนาย เพ้อเจ้อ ราฟมันไม่ได้เพ้อเจ้อหรอก ฮะ จริงๆแล้วฉันก็แอบสืบเรื่องดอกเตอร์เจคมาสักพักระยะหนึ่งแล้ว มันทำให้ฉันนึกถึงอะไรบางอย่างออก หลายปีมานี่หมอนั่นหมกมุ่นเกี่ยวกับการเสนอโปรเจกต์หลายอย่างเกี่ยวกับทฤษฎีควอนตัม ซึ่งทฤษฎีควอนตัมเป็นรากฐานหนึ่งที่พาไปสู่การไขปริศนาโลกคู่ขนาน ใช่ๆ มันมาขอเงินสมทบจากบ้านฉันด้วยนะ แล้วแกให้ไปหรือเปล่า ให้สิ ก็แค่เศษเงิน แต่ว่าก็เหมือนเอาไปละลายน้ำทิ้งไม่เห็นได้ห่าอะไรกลับมาเลย หมอนั่นให้แค่หุ่นโรบอทเสมือนหมีแพนด้าเอาไว้เฝ้าหน้าปราสาทผมก็เท่านั้น แต่นั่นเป็นหุ่นที่เคลื่อนไหวได้เหมือนจริง ทำเอาทั้งอาณาจักรบ้าแพนด้าไปพักหนึ่งเลยนะ ใช่ และถ้าผมเก็บค่าเข้าชมแพนด้า ผมคงรวยเละไปแล้ว เอ๊ะ ที่จริงก็รวยเละอยู่แล้วอะนะ เรื่องชักใบให้เรือเสียนี่ว่าฉันวางไว้ ฉันวางใจแกได้จริงๆเลยนะแบร์ ไงถึงมาว่าผมคนเดียวล่ะฮะ ทียายทิฟฟานี่กรีดกราดแพนด้าล่ะไม่ว่า ความยุติธรรมอยู่ที่ไหน พวกนายคุยเรื่องอะไรกันเนี่ย ฉันงงไปหมดแล้ว ฮือ ไอ้คาย รีบว่าต่อเถอะ เดี๋ยวแม่นี่ก็จะน้ำตาไหลหมดตัวหรอก โอเค ก็อย่างที่ดอกเตอร์เจคมันวิจัยทฤษฎีควอนตัมอะไรนี่อยู่หลายโปรเจกต์เป็นเวลานานนม แล้วจู่ๆก็เขียนรายงานการทดลองกลับมาให้ทางรัฐบาลทราบว่าการวิจัยทั้งหมดล้มเหลว ไม่มีผลลัพธ์อะไรที่นำไปต่อยอดได้ทั้งนั้น ยกเลิกการวิจัยทั้งหมดถาวร ก็เมคเซนส์นี่ ยังไงโลกคู่ขนานมันก็ไม่มีอยู่แล้ว เธอเชื่ออย่างที่ดอกเตอร์แจ็คนั่นบอกเหรอ อ้าว ก็ คนอย่างหมอนั่นถ้าได้ลองทำอะไรสักอย่างไม่มีทางยอมรามือง่ายๆจนกว่าจะสำเร็จ ฉันเลยแอบคิดว่าบางทีมันอาจจะไปค้นพบอะไรเข้า แต่ปิดไว้เป็นความลับก็ไว้ต่างหาก โอ้โห ดอกเตอร์เจค โอ้โห เจ้าด็อกเตอร์หน้าแหลมนั่น มันเอาเงินบ้านผมไปตั้งเยอะแล้วให้มาแค่แพนด้าเนี่ยนะ แต่จะให้ฉันทำใจเชื่อว่ามีโลกคู่ขนานอีกแห่งหนึ่งงั้นเหรอ เธอยังพูดไม่ใช่หรือไงว่ามันยากมากที่จะเก็บร่างมนุษย์ยังไม่ได้รับวิวัฒนาการมาตั้งหลายมาตั้งหลายร้อยปี ฉันงงไปหมดแล้ว ฮือฮือ ตกลงฉันมีพ่อแม่พี่ชายอยู่ไหม หรือว่าฉันมาจากอีกโลก ฮือฮือ อย่าร้อง อย่าร้อง โอ๋โอ๋ เดี๋ยวทุกอย่างก็จะคลี่คลายเองนั่นแหละ